ผู้เช่าต้องการต่อเติมทรัพย์ที่เช่าทำได้ไหมคะ เรื่องนี้หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่เยอะเลย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าห้าแปด ระบุไว้ชัดค่ะว่า ผู้เช่าจะดัดแปลง หรือต่อเติมทรัพย์ที่เช่าไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ให้เช่าก่อน ถ้าฝ่าฝืน ผู้ให้เช่ามีสิทธิ์เรียกร้องให้ผู้เช่ารื้อถอนออก และทำให้ทรัพย์สินกลับคืนสู่สภาพเดิม รวมถึงต้องรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ แต่ก็มีข้อยืดหยุ่นอยู่นิดหน่อย เพราะกฎหมายข้อนี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับศีลธรรมอันดีของประชาชน ผู้เช่าและผู้ให้เช่าสามารถตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษรในสัญญาได้เลย เช่น ถ้าผู้ให้เช่าอนุญาตให้ต่อเติมได้ ก็ต้องระบุไว้ในสัญญาให้ชัดว่าต่อเติมได้แค่ไหน และเมื่อหมดสัญญาผู้ให้เช่ามีสิทธิ์จะเก็บไว้หรือให้รื้อออกได้ค่ะ สรุปสั้นๆก็คือ จะต่อเติมได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อตกลงในสัญญาเท่านั้น อย่าลืมเขียนไว้ให้ชัดเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาทีหลังนะคะ พบกับเกร็ดความรู้อสังหาได้ใหม่ในคลิปหน้า ใครอยากทำอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ มาอบรมฟรี สอง วันกับ Winner Estate Education สมัครเลยที่ winnerestate dot net หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด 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 ค่ะ